นาวาตรีวุฒิพงศ์ครับเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภา ท่าน ผู้อำนวยการสปทช.นะครับที่มาด้วยความเคารพอย่างยิ่งนะครับ คือสปทช.นั้นเป็นหน่วยงานที่ เรียกว่านักวิชาการทั้งหลายก็ใฝ่ฝันจะมาทำงาน ที่นี่นะครับท่านเป็นนักวิทยาศาสตร์นะครับ ผมเองก็เคยทำงานที่นี่เหมือนกันนะครับต้องบอกว่าเป็นหน่วยงานที่ก็ตั้งแต่อยู่อาคารตรงถนนโยธีประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวนี้ก็ย้ายไปอยู่สายพาร์คใหญ่โตเลย อันนี้ปัญหาของสวทช.เท่าที่ทราบมาก็คือเรื่องของรายได้กับรายจ่ายที่ไม่สมดุลกันนะครับจะมีปัญหาอยู่นิดหนึ่งเวลาทำงานเนี่ย ก็จำเป็นจะต้องหารายได้ เพราะว่าเป็นหน่วยงานอิสระนะครับก็จำเป็นอย่างยิ่ง นี้ปัญหาขององค์กรอย่างสวทช.นั้น ก็จำเป็นจะต้องแข่งขัน นะครับในปัจจุบันนี้ผมแทบจะไม่เห็นหน่วยงานวิจัยไหนนะครับในโลกที่ทำงาน ตามเวลาราชการ นะครับยกเว้นหน่วยงานของท่านนะหน่วยท่านไฮเอ็นนะครับแต่ท่านทำงานถึงประมาณ วันหนึ่ง แปดชั่วโมง หรืออาจจะน้อยกว่านั้นนะครับ แล้วเสาร์อาทิตย์หยุดไหมครับหยุดอีก นะซึ่งถ้าถ้าเป็นหน่วยงานในระดับโลกเนี่ยเขาก็ต้องทำงานกันตลอดเวลา ห้องแลบลงทุนกันมากมายก่ายกองก็ต้องทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เพราะไม่ไม่อย่างนั้นเนี่ยลงทุนไปมันก็จะกลายเป็นทรัพย์สินที่ด้อยคุณค่าไปนะครับเพราะห้องแลบบางห้องเนี่ย ท่านใช้งานไม่กี่ปีมันก็หมดอายุขัยของมันแล้วนะครับเช่นห้องแลบทางด้านนาโนเทคโนโลยีไบโอเทคโนโลยีและอื่นๆอีกมากมาย นะครับความมุ่งหมายในการที่ประชาชนจ่ายเงินภาษีให้ท่านเนี่ยนะครับก็คือ ต้องให้ท่านทำงานให้ได้ผลออกมา และพอผลที่ได้ออกมาเนี่ย ปัญหาของหน่วยงานของท่านเองนะครับคือสมัยก่อนคงไม่ใช่ปัญหาแต่เดี๋ยวนี้เป็นปัญหาแล้วครับพอท่านมีทรัพย์สินทางปัญญา เยอะอยู่ ทรัพย์สินทางปัญญาหลายชิ้นเป็นทรัพย์สินต้นน้ำ ซึ่งท่านวิจัยโดยใช้นักเรียนทุนเล่าเรียนหลวงไป นะครับท่านก็วิจัยบล็อกบล็อกต้นน้ำลำธารแล้ว แล้วถ้าใครไม่มาซื้อทรัพย์สินทางปัญญาชิ้นนี้งานทำต่อก็ทำไม่ได้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นอยากอยากจะให้ท่านบอกว่าของบางอย่างเนี่ยเดี๋ยวนี้เขามี concept ใหม่ๆเช่น Creative Commons Creative Creative Commons คืออะไรคือวิจัยปั๊บโยนทรัพย์สินนี้เป็นทรัพย์สินของกลาง ให้ประชาชนเอาไปใช้ได้ โดยไม่คิดมูลค่าไม่ต้องมาซื้อก็ได้ แจกให้ประชาชนหรือนักวิจัยร่วมหรือคนไทยทั้งหลายที่ก็อาจจะไม่มีเวลามาคิดเสียเวลาเยอะเนี่ย เอาไปใช้ได้เลย นะครับฝากฝากท่านไว้นะฮะเพราะว่าอันนี้สำคัญ คือถ้าไม่มี Creative Commons แล้วโลกเราจะไม่พัฒนาแล้วนะครับ ทุกวันนี้ผมก็อาศัยพวกนี้เวลาเราพัฒนางานเนี่ยเราก็ใช้ Open Source บ้างอะไรบ้างเขาก็เรียกว่าเป็น Creative Commons ไม่ Copyright แล้วแต่เป็น Copy Left Copy Left หมายถึงเปิดให้ Copy ได้ตามสบาย แค่อ้างอิงที่มาก็เพียงพอแล้วนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่จะสร้างมูลค่าเพิ่มได้อย่างมหาศาล นะครับ ท่านแค่เปิด source code เปิดวิธีการทำ แล้วบอกว่าอันนี้ Open ให้คนทั่วไปใช้ยิ่งใช้มาก อ้างอิง สวทช ยิ่งดีนะครับ อีกอันหนึ่งนะครับ เรื่องที่เกี่ยวข้องกับท่านเลยคือคือขณะนี้นะครับ เรื่องของวิทยาศาสตร์ นะผมเผอิญมาจากสายวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีด้วยนะครับ ต้องขอบคุณว่าไม่มีสวทช ผมคงไม่ได้โอกาสมาสมัครสายเทคโนโลยีเหมือนกัน ประชาชนกับวิทยาศาสตร์ห่างเหินกันมากนะครับ วันนี้เวลาเราจะขออะไรทีหนึ่งก็ต้องอธิษฐานตลอดถึงแม้จะเป็นคนสายวิทยาศาสตร์ ต้องคำนึงถึงเหตุและผล วิชาการต้องเอามาใช้ก่อน เริ่มจากรัฐมนตรีที่ควบคุมของท่านเองก็ได้นะครับ ท่านมาวันแรกท่านทำอะไรครับ ท่านอาจจะต้องไป บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อภินิหารทั้งหลายหรือเปล่า นะฮะท่านช่วยบอกหน่อยว่าควรใช้วิทยาศาสตร์ ให้เป็นพื้นฐานให้ได้ ประชาชนวันนี้นะครับ ทั้งประชาชนชาวไทยแล้วก็ คนทั่วๆไปเนี่ย ไม่ได้ไขว่คว้าหาวิทยาศาสตร์เลยนะครับ วิทยาศาสตร์อยู่ห่างไกลประชาชนมาก ดูรายการโทรทัศน์ก็พอรู้แล้วครับ รายการที่ดีๆนิยมมากก็เกี่ยวกับพวกสายมูทั้งหลาย ชวนกันไปมูนั่นมูนี่กัน มีไหมครับ ท่านทำรายการทางวิทยาศาสตร์ให้มันสนุกสนาน ให้คนกับวิทยาศาสตร์อยู่ใกล้เคียงกัน ให้เด็กไทยหันมาชอบวิทยาศาสตร์มากขึ้น นะครับ สร้างความคิดใหม่ๆ นะครับ เด็กสมัยใหม่อยากเป็นอะไรครับ อยากเป็นแพทย์ อยากเป็นวิศวกร อยากเป็นสถาปนิก อยากเป็นดารา มีสักกี่คนครับ อยากเป็นนักวิทยาศาสตร์ นะอันนี้ถือว่าเป็นความผิดของสวทชนะครับ เพราะท่านเป็นหน่วยงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ท่านต้องสร้างนักพัฒนาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีให้มากขึ้น เมื่อเช้าผมก็ไปประชุมกับ กรรมาธิการงบประมาณ ได้คุยกันเรื่อง เอ่อ คณะนี่กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะจริงๆก็ชื่อกระทรวงเดิมว่า ไอ ซี ที เนี่ยนะครับ ชื่อเดิมก็ดีอยู่แล้วไม่รู้เปลี่ยนทำไมนะเป็นดิจิทัลซะอย่างนั้นนะครับ ดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ถามว่าทั้งกระทรวงมีคนจบ สายตรงทางนี้ไหม แทบไม่มีนะครับ และที่มีอยู่ไปไหนหมดอ๋อลาออกไปหมดแล้ว แสดงว่าอะไรครับแสดงว่าทางสายนี้เนี่ย รัฐบาล ก็ต้องโทษท่านอีกนั่นแหละนะครับเพราะท่านถือเป็นหัวหน้าวิทยาการสาขาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนะครับ ทำอย่างไรให้มี คนหรือมนุษย์เนี่ย ที่มีทักษะทางวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเนี่ยแบบถึงพร้อม ไม่ต้องถึงปริญญาเอกก็ได้ เอาแค่ทำเป็น ทำเป็นก็หายาก วันก่อนผมรู้จักอยู่ท่านหนึ่งเพิ่งลาออกจากสวทชมามาทำอะไรครับ มาขายไอ้เนี่ยมาให้ให้เช่าคอนโด ท่านลองคิดดูนะครับคนจบระดับ King College ของของอังกฤษ เขาบอกเขาเลิกทำแล้วทางนี้บอกทำไปไม่มีอนาคต นั่นคืออะไรครับนั่นคือ ความหมดสิ้นกันแล้วนะครับของสาขาวิชาชีพทางนี้ ท่านลองสร้างนะครับสร้างให้เด็กไทยรุ่นใหม่เนี่ยอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์ เป็นนักไอทีก็อยากเป็นนักพัฒนาไม่ใช่อยากเป็นคนที่มาขายอุปกรณ์ นะ ท่านจะเป็นเสียดผมก็ได้นะครับแต่ผมคิดว่าเรื่องที่ผมพูดเนี่ยเป็นเรื่องจริงทุกคนบ่นหมด นะรถรับส่งพนักงานสวทชก็เป็นรถตู้วันดีคืนดีก็ไปคว่ำบนทางด่วนซึ่งเสียบุคลากรผู้มีคุณภาพไปตั้งหลายคน นักเรียนทุนทั้งนั้น นะครับเราทำไงให้นักเรียนทุนเหล่านี้เอากลับมาทำงาน ผมอยากเสนอท่านสั้นๆก็ได้ เอาอย่างนี้ไหม นักเรียนทุนปริญญาโทปริญญาเอกที่เราส่งไปเรียนกลับมาปั๊บให้ไปอยู่ชนบทสักปีหนึ่งแบบหมอ เอาไปรับใช้ชาวบ้าน เอาไปวิจัยพัฒนางานระดับรากหญ้าไม่ว่าจะเป็นงานชาวไร่ชาวนาชาวสวน ดูซิว่าชาวบ้านเขาอยู่กันยังไงเขาลำบากกันยังไง ก็ฝากท่านไว้กันแล้วกันนะครับเราไม่รับคืนนะครับท่านเอาไปทำให้เป็นประโยชน์กับประเทศชาตินะครับจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับครับ